ใช่ไหมแพ้สวัสดีสวีดับเพื่อนๆยามเย็นนะครับวันนี้อยู่กับพ่อบ้าน นะครับอยู่กับนี่นิวด้วยนะครับไหนไหวสวยซะด้วยเต็นท์เราเสร็จแล้วนะนะครับเพื่อนๆมาจับจองล็อกกันได้นะครับนะครับตอนนี้ก็อุจองไปเท่าไหร่จองไปสองแล้วนะครับแล้วก็มีทยอยมาเรื่อยๆเลยนะครับก็เป็นรถบ้านฝากขายนะครับเป็นล็อกๆให้ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้นะครับฝากขายนะครับที่ที่ปลอดภัยยังไงนะครับมีการดูแลรักษารถยนต์ให้ยังไงนะครับนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะมา อธิบายฝ่ายทีหนึ่งนะครับผมเอาวันนี้มาดูคันนี้ก่อนเรามีอะไรน้องนิว
ที่เรามีเป็น Mazda สอง ปี สองพันสิบเอ็ดครับออโต้มือเดียวป้ายแดง
ออโต้ไหนอ่ะ ไม่อะไรกลุ่มไง
อ่ะเหรอครับพี่
อันนี้เกียร์นี่มันระบบนี่มันรถเกียร์ที่เขาเข้าวัดนะ
ทำไมอะพี่
เกียร์ธรรมะฮะ
ธรรมดา
จับมือหน่อย สองคนก็เล่นนะนิดนึง อ่ะเพื่อนๆนะครับวันนี้เรามีเป็น Mazda สองนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับปีสองพันสิบเอ็ดนะครับสวยๆเลยเกียร์ เอ็ม ที ก็คือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับสายเกียร์ธรรมดาไม่ควรพลาดนะครับคันนี้รถสวยนะในเล่มทะเบียนก็มือแรกเลยนะครับลำดับที่หนึ่งมาพร้อมกับล้อนะครับสิบห้านิ้ว ที อี สามเจ็ดสวยๆเลยนะครับคันนี้เป็นห้าประตูนะครับรูปทรงสวยนะครับ สี่ประตูนะครับรูปทรงสวยๆเลยนะฮะนี่ แหม มีท่ออีกใบหนึ่งเพื่อนๆ นะครับ นะฮะแอบแต่งมาหน่อยนะครับช่วงช่วงล่างเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรคันนี้บอกเลยว่าหลักหมื่นนะครับ และหลักหมื่นพอครับคันนี้บอกเลยว่าแจก เอฟ ซี เลยฉลอง เจ็ดหมื่น subscribe น้องนิว นะครับ เอฟ ซี เนี่ยเราก็ปักตะไคร้กันครบ เจ็ดหมื่น แล้วนะ แล้วก็ทำโปรโมชั่นนะครับมีโปรโมชั่นแจกมีหลายคันมากๆเดี๋ยววันนี้เริ่มต้นจากคันนี้ก่อนนะครับดูภายในก่อนยังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่เลยนะเพื่อนๆนะขอโทษทีนะเพิ่งมาจริงๆนะครับรถก็อาจจะดูสกปรกสกปรกไปหน่อยนะครับแต่แค่เลอะๆเฉยๆแต่ประตูสวยสะอาดชุดกระจกโอเคกระจกข้างก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยมันเป็น อาร์ เอ็กซ์ แปด นะเพื่อนๆเบาะก็ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ครับพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับเกียร์ธรรมดาฟังเสียงเครื่องสักนิดนึงไหมนุ่มๆเลยคันนี้ รถติดชึ่งนะเพื่อนๆรถสวยมากๆไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันคันนี้บอกเลยมาเร็วเค็มเร็วสักนิดนึงแผงประตูเรียบร้อยซอกมุมเดิมชนหนักจมน้ำไม่มีนะครับคอนโซลสวยนะครับเกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสวยๆบอกที่บอกนะครับเป็น อาร์ เอ็กซ์ แปด ด้วยโอ้โหยังสวย นะครับ แถวที่สองนะครับ ประตูด้านหลังเบาะเดิมเนี่ยเป็นสีครีมนะครับนะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสามารถหาเบาะเดิมมาใส่ได้นะครับเบาะชุดนี้บอกเลยว่าหลายตังค์มากๆนะฮะให้ไปด้วยไม่มีปัญหาเลย นะครับสวยๆครับยางอะไหล่ดูหน่อยได้ไหม เป็นดิจิตอลนะฮะแตะแล้วเปิดได้เลย ท้ายก็กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะครับยังไม่ได้เช็ดอะไรเท่าไหร่เลยเป็นฝุ่นนะต้องขอโทษทีฟิล์มด้วยยังไม่ได้ลอกด้วยนะครับเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ ใจร้อนก็เลยมาฝ่าย เอฟ ซี ก่อนนะครับยางลงยางอะไหล่ก็เรียบร้อยยังเลอะๆอยู่นะครับเอาไปห้องเครื่องกัน สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเพื่อนๆดูห้องเครื่องหน่อย นะครับห้องเครื่องก็สวยสะอาดชนหนักจมน้ำไม่มีนะครับ เป็นกองเปลือยด้วยนะครับเป็นหัวเห็ด แต่งซิ่งมาสวยๆนะครับ รถก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสีเดิมเครื่องเดิมเล่มเดิมนะครับเมื่อกี้ต้องนิวเล่มให้พี่ดูรู้สึกว่าเป็นลำดับหนึ่งด้วยใช่ไหมอ่ะขอดูสักนิดนึงได้ไหม
ปล่อยสักนิดนึงครับพี่
ลำดับที่หนึ่งนะตึ๊ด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 อ่ะโอเคเป็น พี ดี พี เอ นะครับเราอาจจะให้ดูมากไม่ได้ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับชอบก๊อปปี้รูปภาพเนี่ยนะครับเอาไปทำเรื่องไม่ดีกันนะครับ คันนี้ไม่แพงเพื่อนๆหลักหมื่น แจกไปเลยเพื่อนๆนะครับ เจ็ดหมื่น subscribe นะครับในช่องของเรานะครับ Mazda สองนะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เกียร์ เอ็ม ที สวยๆเลยครับสนุกนะ โอ้อย่างแซด คันนี้ไม่แพงเลยเพื่อนๆ พี่พีนะครับเปิดราคาแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทพอเพื่อนๆมารับไปเลยนะครับให้เบาะไปด้วยนะครับถ้าไม่ชอบเบาะชุดนี้นะแต่พี่พีหาเบาะเดิมใส่ให้นะครับลดให้อีกหมื่นหนึ่งด้วยเอาไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนไปขับเล่นกัน ดูเลยครับ อย่างเท่เพื่อนๆ เขาเรียกว่าปื๊ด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  นะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ Mazda สอง ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเกียร์ เอ็ม ที สวยๆเลยนะครับรถสวยๆเลยก็ลำดับที่หนึ่งด้วยนะฮะถ้าไม่เอาเบาะ อาร์ เอ็กซ์ แปด นะพี่ปีต้องให้อีกหมื่นหนึ่งเหลือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน พอนะครับแต่ถ้าเอาไปแบบนี้เลยพร้อมเบาะด้วยเนี่ยเอาไป แปดหมื่นเก้าพัน พอเพื่อนๆนะฮะ อันนี้คือยังไงครับเนี่ยสนุกน่าดูแล้วเนี่ยขับไปขับมา อ๋อมาเก็บบนลานนะครับหน้าหน้าร้านอาจจะเต็มอ่าไหนๆก็มาพอดีเลยนะครับก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้พี่พีลงเต็นท์แล้วนะ เฟสแรกมาแล้วนะครับพี่พีทำเป็นล็อกล็อกล็อกเนี่ยให้ เอฟ ซี เนี่ยนะครับสามารถมาฝากขายได้นะครับมีวิธีการแล้วก็มีกฎระเบียบเนี่ยประมาณหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังใน อี พี ต่อๆไปเนาะโอเค อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เหนื่อยยังเอาสักคันไหมหรือว่าพอละ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ได้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องทางใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่รายการเฮ้ย รถสวยอ่ะ
เยี่ยมขอบคุณครับ